เอ้าจังไหนมาคู่จะเป็นนางโกรธจังค่ะ เขาให้นางภาวนาเสียงนางโกรธนะเรื่อง
ครับปู่
โกนไปโกนมาหกเก้าหกเก้าวะค่ะ
สาธุสาธุครับ
เออ แปลกว่าลืม
แม่แม่แม่ครูสิไปนั่งภาวนามื้อแลงติปู่
โอ้ ไปนั่งภาวนามือแรงแต่ว่าเพราะว่าให้ไปนั่งภาวนาจังไหนจังไปนั่งโกรธนะลืม
ครับปู่
คักแน่ บ่เชื่อถ้าฟังเบิ่งเด้ออืมมือแรงนี่ล่ะ
ครับ
จังไดก็โกงเชื่อแน่นอนมาลูกนะ
หกเก้าสุดท้ายไง
อยากหูจักตัวสุดท้ายว่ะ
<laughs> จ้าปู่
ใต้โต๊ะมาอืม สะดุดอืมเพราะว่าใต้โต๊ะมามือเนาะอืม
<laughs>
ได้เท่านั้นแหละลูก
ครับปู่
เพราะมันมีใต้โต๊ะอืมมันก็เลยไม่ได้สามตัว มันก็เลยได้สองตัวพอกระเทือนพอกระเทือนนะนะ
จ้าปู่
นะ ได้อยู่ได้อยู่
การยาวจ้ะปู่
อันนี้เขาเรียกว่าใต้โต๊ะอีนักก็ได้ก็ได้โอ้ตาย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 ได้แค่นั้นมั้งเออวันนี้มาคู่เขาจ้างโกน เขาจ้างโกนมันคุ้มค่าเพราะหนึ่งค่าน้ำมันด้วย จะไปหาพ่อเออจะโกนให้มันคิวๆแล้วเด้อ เอาไปคนตั้งใจโกนด้วย ว่าจังไหนคือว่าค่ะ คือจังไหนเนาะมาคู่สิโกนได้ไหม มาคู่กับสิโกนอืมได้ตื้อมาคู่กับตื้อคือคือเอาพ่อให้ก็ได้เยอะโกนคิวคิวใช้กระเป๋า แต่ตัวให้มาคู่ โกนมือแรงนะลูกนะอืมโกนหกทุ่มด้วยอืม
<laughs>
โกนหกทุ่มอืม คือจังไหนเนาะมาคู่ว่าสิโกนวางไงวะ พ่อช่วยก็อ้าวแหวนหกอีกแล้วเห็นบ่
เดือนหกวัน
แหวนหก
วัน
วัน
มันเหือ มันเลยเหลือเก่า
อืม
มันเหี่ยมันเหลือเก้า
มีเก้า
เก้าห้า
หกเก้า
มีเก้า
มาคู่ก็ได้โกงวางเถอะ
หกเก้า <laughs>
หืม
หกเก้าสิบ
ก็แล้วแต่เนาะอืมแล้วแต่ใครจะได้เนาะอืมมันอยู่ที่ดวงและบุญวาสนาเนาะเออเมื่อคู่จะจือแปลว่าการโกนตั้งแต่กระทั่วว่าการเนาะอืมตรงพิจิตและพิจารณานะยืมนะ
ครับปู
อืมเราจะถือหกเก้าเจ็ดของเราจะหกเก้าสูงหลังว่ารู้เรื่องนะหลักไปก็เริ่มอืมคือข้างว่าแล้วไปนั่งภาวนาเขาอยู่อืม
อ่า <laughs> ครับปู
เอาให้ลูกให้ร้านทุกผู้ทุกคนคือรวมคือรวมค่ะขอให้เจริญเจริญนะลูกนะขอให้ห่างมือดีใหญ่ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้สุขภาพลูกร้านทุกผู้ทุกคนจงแข็งแรงนะลูกนะเอาเจริญเจริญ
สาธุสาธุปูครับสวัสดีครับอ่ะแอดยิมสวัสดีครับมือวันพระอ่ะวันศีลใหญ่เนาะครับเนาะมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ไปทำบุญครับก็ขอให้โชคๆมันๆเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับผมอ่ะแอดยิมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับเพราะว่าแอดยิมจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าครับบรรยากาศครับช่วง สวยๆจักหน่อยครับก็คือห้าโมงกว่าๆนะครับมื้อนี้ครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดที่รอคอยครับค่าอาหารกลางวันหรือว่าแนวทางต่างประเทศนะครับเนาะครับอ่า เอฟ ซี ที่รอคอยแนวทางต่างประเทศหรือว่าค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ครับอืมคุณวิยดาครับคุณวิยดาครับก็ได้นำปัจจัยครับที่เพิ่นมีโชคมีหมานพร้อมทิปให้ทางทีมงานเนาะครับอ่าครับเพิ่นก็ร่วมบุญกับปู่มาตลอดครับอ่าปู่ก็เลยให้ค่าเครื่องบิน คุณวิยดามื้อนี้คือเก้าเจ็ดนะครับเด้อให้ค่าเครื่องบินคุณวิยดาครับคือเก้าเจ็ดครับผมครับให้คุณวิยดาเก้าเจ็ดครับสำหรับหอปูตาครับหอปูตาเก้าเก้าเจ็ดยังคือเก่าครับพี่น้องครับแล้วก็แม่คู่เสียงกวนแม่คู่ครับแม่คู่มื้อแลงว่าซั่นว่าปู่ว่ามื้อแลงแม่คู่สิไปนั่งสมาธิอยู่วัดป่าบันเทียมเนาะครับอ่าครับผมเสียงกวนของแม่คู่คือหกเก้าอ่าเสียงกวนของแม่คู่มื้อแลงนะครับเด้อหกเก้าอ่าเสียงกวนของปู่ไอ้แม่คู่โกนปู่บอกว่าหกเก้าแล้วก็แหวนอ่าแหวนหกว่าซั่นว่าอ่าแหวนแหวนมันก็กลมอยู่นะครับอ่าครับปู่ว่าหกมันก็จะเป็นหกศูนย์แล้วก็ปู่บอกว่าอยากได้สามตัวบ่ว่าซั่นว่าปู่บอกว่าครับอยากได้สามตัวบ่ว่าซั่นอ่าอ่ะก็อยากได้เอาค่ายมาว่าซั่นปู่ว่าครับปู่ได้บอกว่าหกเก้าสิบหกเก้าสิบอ่าหกเก้าสิบ เอฟ ซี ก็พิจารณาดีๆครับคำว่าหกเก้าสิบนะครับอาจจะเป็นสิบนะอาจจะเป็นสิบก็เป็นไปนับเป็นไปได้ครับหรือว่าเก้าศูนย์ครับเก้าศูนย์เก้าศูนย์นำครับแล้วก็เก้าหนึ่งเนาะครับเนาะเก้าหนึ่งครับ ครับนี่ครับ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับผมเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี่ครับ เอฟ ซี ท่านใดครับจะเอาไปจัดอ่า ค่าอาหารกลางวันครับ ทางช่องเป็นแค่แนวทางเถอะครับเด้อ ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับก็มีเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด เก้าหก หกเก้า หกเก้าศูนย์ สิบแล้วก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่งครับอันนี้เป็นคือหกเก้าสิบนะครับสามตัวผู้ให้เก่งๆคือหกเก้าสิบ อ่าหกเก้าสิบครับก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ครับทั้งช่องเป็นแชร์แนวทางเลยครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับเก้าเจ็ดนี่สิครับเก้าเจ็ด เอฟ ซี กาขันมีสลากกินแบ่งรัฐบาล จ้ะก็เฝ้าไปหยิบไปหาไว้เลยครับเด้อปู่ให้ เก้าเจ็ดศูนย์หรือว่าหกเจ็ดศูนย์ก็ยังตัวเก่าตัวเดิมครับของวันที่สิบหกพฤษภาคมครับถือว่าปู่ตาปล่อยต่องวดตั้งแต่ มื้อวันที่ หนึ่งเอาวันที่สองนะครับเนาะ อ่า เอฟ ซี แต่ท่านใดได้ติดตามคลิปแต่ก็เบิ่งดีๆปู่ตาให้คุณวิยดาคือเก้าเจ็ดพี่น้องเก้าเจ็ดเมื่อวานนี่ปู่บอกว่ายิ้มอ่าทำความดีพอเสียอ่าพอสิให้ทิปว่าท่านว่าอ่าพอสิให้กันเฮ็ดดีก็ได้ดีครับปู่ให้แอดยิ้มเมื่อวานก็เก้าสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เก้าสิบเจ็ดหรือว่าเจ็ดสิบเก้านี่แหละครับกับตัวเดียวกันครับก็เข้าไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับทั้งช่องก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับ ผู้ใดว่าไอ อ่าครับผู้ตาว่าครับ ผู้ใดมาวันที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อวันที่เจ็ดครับจะมีงานครับอ่าผู้เพิ่นมีโชคมีหมานคือปาหำครับก็หลายท่านเนาะครับเนาะรวมกวงกองเงาถวายกองเงาปู่ตาพร้อมกับนางรำการยาวนี่แหละครับอ่ามืองวดนี้สองแสนแตกงวดก่อนห้าหมื่นแตกงวดก่อนๆสองหมื่นแตกงวดนี้เพิ่นได้สองแสนแตกครับเพิ่นจะรำถวายปู่ตาพร้อมถวายพวงมาลัยสองร้อยพวงดอกมะลิครับได้จัดไปแล้วครับก็เหลือแต่ รำถวายวันที่เจ็ดครับผู้ใดมาปู่บอกว่าสิได้โชคใหญ่ว่าซั่นว่าครับปู่สิให้พิเศษอ่ะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่มาร่วมงานวันที่เจ็ด ที่จะถึงนี้ครับอีก สองสาม มื้อนี่ครับเจ็ดพฤษภาคมพศสองพัน เจ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็จะมีการถวายกองเหย้าครับแล้วก็ อ่ามีลำถวายครับที่นางกันเหย้าเพิ่นมีโชคมีหมานแล้วเพิ่นให้สัจจะกับปู่ไว้ครับเพิ่นก็จะได้ลำถวายครับก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันว่าวันที่เจ็ดปู่ตาสิประทานโชคให้ เอฟ ซี ตัวใดหรือว่าให้ลูกให้หลานทั่วโลกทั่วประเทศตัวใดพร้อมปู่ชีปะขาวครับก็รอลุ้นกันเด้อครับเด้อครับแอดยิมก็ขอขอบบุญขอบคุณสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์ขึ้นมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับก็ถือว่าเกิดปาฏิหาริย์ก็ว่าได้ครับมื้อนี้ครับทางตามที่จริงครับวันพระจะบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะครับอาจจะเป็นมื้อหยุดแต่ว่ามื้อนี้ครับปู่ตา สั่งให้ลูกหลานหรือว่าให้ทั้งช่องครับมาถ่ายคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้โชคได้หมานได้โชคได้ลาภอ่ะกันเห็นตัวเลขนี้แล้วครับก็เอาไปหยิบไปหาไว้นะครับเด้อครับบ่ว่ามื้อนี้ หรือว่าเป็นของวันที่สิบหกครับจัดได้เลยครับเก้าเจ็ด หกเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์นะครับเนาะครับประมาณนั้นครับผม ครับครับก็ขอบบุญขอบคุณด้วยกันครับ เอฟ ซี ที่ประสงค์ปัจจัยมาครับก็ให้โชคโชคมันมันนำกันนะครับเด้อเพราะว่าอยู่ต่างประเทศครับ เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศก็หลายเนาะครับเนาะอ่าครับประเทศจังประเทศเพื่อนบ้านจังซี่ครับอ่าหรือว่าหลายๆประเทศครับที่เป็นครับสวัสดีครับคุณแม่ลำไยแย้มสุราษฎร์อ่าแอดยิมกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เสียสละเวลาอันมีค่าครับเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับครับสวัสดีครับ คุณจำปรีครับประเสริฐ ประเสริฐกุลบ่ครับนี่ครับแม่นอีดีสันว่าครับแม่นอีดี แม่นอีดีละยิ้มครับผมครับ ครับคือปู่ให้ตัวเลขตัวเดียวกันครับได้บ่ได้ก็แล้วแต่บุญวาสนาของไผของมันเนาะครับเนาะแอดยิ้มก็อย่าแห้งอยากให้พ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ป้าน้าอาพี่ป้าน้าสาวเนาะครับเนาะครับผมแห้งอยากให้ได้นำกันทุกผู้ทุกคนเห็นรวมแรงรวมใจกันซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างร่วมบุญมากับปู่ครับก็ระยะยาวบ่แม่นน้อยๆปีที่แม่ครูหอมหวนเพิ่นพาได้เฮ็ดได้สร้างที่พาเฮ็ดพาสร้างขึ้นมาคือจังอยู่วัดปู่เททองจังซี่ครับก็สร้างหลายสิ่งหลายอย่างสิบกว่าอย่างยี่สิบกว่าอย่างอ่าเฮ็ดอันใดครับพ่อแม่แม่ครูหรือว่าปู่ตา สั่งเฮ็ดอันใดครับก็เบิดเดียวก็เสร็จก็แล้วครับก็ย้อนอ่าบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาหรือว่าบุญสร้างของแม่ครูหอมหวนครับที่เพิ่นเป็นสะพานบุญใหญ่ที่พาลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกทั่วประเทศได้เฮ็ดได้สร้างนี่แหละครับถือว่าเป็นความโชคดีของชาวมนุษย์ ครับผมที่มีองค์ปู่ชีปะขาวแล้วก็พร้อมปู่ตาครับที่มาประทานโชคแล้วก็มา อ่าสั่งมาสอนมาแนะนำให้ลูกให้หลานคนที่บ่เคยเข้าวัดเข้าว่าหรือว่าบ่เคยได้เฮ็ดได้สร้างบุญครับก็ได้ร่วมบุญด้วยร่วมกุศลแม้นสิอยู่ต่างจังหวัดต่างต่างประเทศ ครับหรือว่ามีครอบครัวอยู่ต่างประเทศครับก็ได้เฮ็ดบุญได้สร้างบุญได้สร้างกุศลคือเก่าครับอ่าครับทางช่องหรือว่าทางแอดยิมครับก็จะขอเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องที่บ่มีโอกาสได้มาจักเทื่อก็ได้ทำบุญครับนี่แหละครับถือว่าเป็นบุญใหญ่เนาะครับเนาะครับ สวัสดีตอนเช้าจะแอดยิมขอบคุณแอดยิมมากที่เป็นสะพานบุญให้ครับผมครับแอดยิมจะขอเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องอยู่นี่ครับพุ่นละครับจน คือปู่ว่าหั่นล่ะครับผม ครับเฮาก็จะได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันไปจังซี่ล่ะครับเกิดไปชาติหน้าภพหน้าเฮาก็สิได้ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนจังซี่ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่มีโชคมีหมานครับก็อย่าฟ้าวเสียใจเด้อครับเด้อก็อย่าฟ้าวท้อครับเฮาก็สะสมบุญไปเรื่อยๆครับ สักมื้อหนึ่งครับเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานขอปู่เอาครับเอาลูกขอเบิกบุญเบิกหยังแหน่เฮาก็เว้าไปนะครับเฮาก็จุดธูปไปครับเฮาก็ขอปู่ไปนำครับผมอ่าขอปู่ก็อืมก็บอกระบุจำนวนปู่นี่ล่ะครับ ขอแต่เบิกบุญเบิกบุญบ่ว่าบ่รู้ว่าปู่ว่าบ่รู้เบิกจักเท่าใดเท่าใดปู่ก็จนใจสิให้อยู่เด้ครับเฮาอยากเบิกเงินแสนเฮาก็ต้องบอกปู่ขอเงินแสนคันได้เงินแสนแล้วลูกสิร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับแม่ครูหอมหวนหรือว่า ปู่ชีปะขาวปู่ตาเฮาก็เว้าไปนะครับแนวใดมันสิดีอ่าครับผมเฮาก็เว้าไปครับแต่ว่าเฮาได้แล้วสมมาตรปรารถนาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดตามที่สัจจะที่ให้ไว้กับปู่ครับผมนั่นแหละก็คือ นางกะตาหรือว่าเกนกนะครับเพิ่นขนาดเพิ่นบ่เคยถืกหลายครับงวดนี้ก็ถืก หกหมื่น กว่าบาทครับเพิ่นมีโชคมีหมานกับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเพิ่นบนบาไว้ว่าจะไปบวชอ่าคันมีโชคมีหมานเพิ่นจะไปบวชชีซั่นว่าอ่ามื้อนี้เพิ่นก็จะได้ไปบวชแล้วครับเห็นบ่ครับเพิ่นถืก หกหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วครับจากคนที่เคยถืกเทื่อละ สองพัน สามพัน ครับก็อยู่กับบุญที่เฮ็ดที่สร้างมาครับผมปัด คุณปังแห่งปังใจโยคี คิดแต่ ติดแต่ไฟแดงรอปูไฟเขียวอ่ะครับเฮานี่นี่แหละครับคันฮู้จักว่ามันติดไฟแดงครับเฮาก็ย่างไปก่อนนะครับเนาะครับผมเออฮู้จักว่าติดไฟแดงเฮาก็รอคุณล่ะครับวันที่สิบหกครับผมวันที่สิบหกครับผม ครับเพราะว่าอ่าของต่างประเทศนี่มันหลายเนาะครับเนาะมันหลายโตมันก็แล้วแต่บุญไผบุญมันครับผมสวัสดีครับคุณสเอ่อคุณสมัยพรมยังนี่ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกท่านพรมพรมโสภรายิ้มกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ครับผม ครับโศกโศกมันมันลำลำรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอ้าวมื้อนี้ติดไปไฟเขียวตลอดผู้สันปูว่าเก้าเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหกเก้าหกศูนย์ เก้าศูนย์ สิบหรือว่าหกเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งครับพี่น้องอ่ะก็ขอให้โชคโชคมันมันลำลำรวยๆโชคดีใส่วันพระเด้อครับเด้อให้เงินล้านเงินแสนแตกมื้อนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะแอดยิมก็เว้าโดนมาพอสมควรแล้วครับก็ขอให้ เอฟ ซี สายบุญของปู่ ทุกทุกท่านทุกผู้ทุกคนครับโชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ